สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ป้าพรอยู่ที่สามชุกตลาดร้อยปีใครเคยมาคงจะคุ้นชินนะ กับที่จอดรถของ สามชุกตลาดร้อยปีที่อยู่หน้าอำเภอนะคะคุณผู้ชม เนี่ยข้างหลังจะมีคาเฟ่นี่ตึกสีฟ้าๆนั้น จะเป็นคาเฟ่นะคะวันนี้ป้าพรมาสามชุกตลาดร้อยปีอีกแล้วนะคะถามว่ามาทำไมวันนี้ป้าพรมีภารกิจพิเศษนะคะคือพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าให้ป้าพรน่ะ เขาฝากพรซื้อปลาม้าแดดเดียวคุณผู้ชมปลาม้าแดดเดียวปลาม้าแดดเดียวถ้าเกิดใครมาสามชุกตลาดร้อยปีหรือมาสุพรรณเนี่ยถ้าไม่ได้กินปลาม้านะถือว่ามาไม่ถึงสุพรรณนะคะคุณผู้ชม มันเป็นประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเกิดมาที่สามชุกตลาดร้อยปีเนี่ยคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมซื้อปลาม้าแดดเดียวไปด้วยไปฝาก ญาติๆเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะพอดีพี่ท่านเนี้ยเขาก็จะ ซื้อไปฝากเพื่อนเหมือนกันแล้วก็เลยฝากป้าพรซื้อเพราะว่าป้าพรอยู่ตลาดร้อยปีเนอะ ก็จะให้ฝากซื้อหน่อยคราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตามล่าหาปลาม้าแดดเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปถามก่อนไหมคะว่า ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะขายไหมนะคะ เพราะว่าบางร้านก็ขายบางร้านก็ไม่ขายแต่ว่าเพื่อความชัวร์เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วเนี่ย แล้วมาเที่ยวตลาดร้อยปีที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์แล้วอยากจะกินปลาม้าแดดเดียวจะซื้อไปฝากญาติจะซื้อไปฝากเพื่อนนะคะก็เดี๋ยวมาชมคลิปป้าพรคลิปนี้เลยนะคะว่าวันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์วันนั้นหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี้ยเขาจะขายไหมนะคะโอเคไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าร้านนี้มีไหม ร้านนี้มีปลาสลิด ปลาช่อน
มาหาไม่สบาย
นะคะ นี่ ปลาสลิดกับปลาช่อน
ไว้นี่มาเดี๋ยวไอ้เนยก็มาอีกตายไม่บอกไม่สบาย
ร้านนี้โถถ่ายคลิปขอใครถ่ายคลิปหน่อย
เอาเลย
ร้านนี้พอดีป้าพรได้ร้านนี้แล้วว่าสั่งไว้แล้วเราจะมาเอาวันพฤหัสร้านนี้มีปลาสลิดด้วยนะปลาสลิดก็
นี่สวยมาก
ปลาสลิด220เหมือนกันปลาม้าก็220เนาะ
ใช่จ้ะ
ปลาม้าก็220คุณผู้ชมเพราะว่าต้องสั่งนะเพราะว่ามันไม่มีทุกวัน
ช่วงนี้หน้าน้ำแดงด้วยผมไม่ค่อยหา
นี่ อ๋อ น้ำแดงอ๋อช่วงน้ำแดงจะไม่มีทุกวัน
ช่วงละกลางเดือนสิงหาอะไรก็จะให้ได้หา
คราวนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดใครมาบางคนบางวันอาจจะไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าบางวันไม่มีปลาม้าอย่างเช่นวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ไม่มีแล้วมีแต่ปลาช่อนกับปลาสลิด
ใช่แล
ปลาสลิ้ดก็น่ากินเชียวนะตัวใหญ่ด้วยนี่ใครมา
ว ไข่ก็มีนะ
<laughs> ใครมามีไข่ด้วยเนี่ยใครมาร้อยปีเนี้ยมาร้านนี้เลยนะนี่ร้านนี้ปลาสะอาดดูหน้าแม่ค้ากับพ่อค้าไว้จำหน้าไว้แล้วก็มาซื้อร้านนี้เลยนะร้านนี้ชื่อร้านอะไรมีชื่อร้านปะเนี่ย
ปลาเค็มแดดเดียว
อ๋อ นี่ชื่อร้านจิตนี่จิตนี่ปลาเค็มแดดเดียวนี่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 ร้านนี้เลยใครมาก็อย่าลืมนะ อยู่ตรงใกล้ๆป้ายใกล้ๆป้ายนี่ นี่เดินปลาทะลุป้ายมาเจอได้เลยนะคะ โอเคนี่นะคะแล้วคราวนี้เสร็จแล้วนอกจากร้านนี้เดี๋ยวเดินไปดูซิว่าเขามีร้านอื่นไหมแต่ป้าพรเอาร้านนี้แล้วเพราะรู้จักกันกับร้านนี้ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในซอย2ว่าร้านซอย2มีไหมจริงๆแล้วมันก็มีหลายร้านนะคะคุณผู้ชมก็เลือกดูเพราะว่าที่ป้าพรสั่งเมื่อกี้เนี่ยร้านจิตปลาเค็มแดดเดียวนะคะโลละ220นะคะประมาณ3ตัวโลคุณผู้ชมประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าซอยนี้มีไหม
ว่าจะให้มันผัด
อันนี้ก็มีแต่ปลาสลิดอีกแล้วนะ เนี่ยปลาสลิดอีกแล้ว ปลาม้าไม่มีวันนี้ คุณผู้ชมก็เป็นที่รู้กันว่า ปลาม้าไม่มีทุกวันนะคะคุณผู้ชม มาป้าพรมาอัปเดตข่าวเผื่อใครต้องการมาเที่ยวสามชุกตลาดร้อยปีให้รู้ว่าปลาม้าไม่มีทุกวันนะคะบางวันไม่มี บางวันก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็ ไม่จำเป็นต้องเสาร์อาทิตย์นะคะวันธรรมดาก็ขายนะอย่างร้านจิตเมื่อกี้เนี้ยธรรมดาวันธรรมดาเขาก็ขายแต่ปลาม้าเขาบอกเลยว่ามันไม่ได้มีทุกวัน บางวันก็ไม่มีนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นี่ร้านนี้ก็ไม่มีปลาม้านี่มีแต่ปลาสลิด ปลาสลิดหมดเลยนะคะปลาม้าไม่มีหาไม่ได้ นะ มันก็ยังว่าแหละเขาบอกว่ามันไม่ได้มีทุกวันอ่ะอันนี้เป็นซอย3นะซอย3เนี่ยป้าพรจำได้ว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งร้านปลาแต่เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันมีปลาม้าไหมนะคะ ซอย3คุณผู้ชมมาสามชุกนะเดินให้ครบทุกซอยนะคุณผู้ชม มีร้านขายของ ทุกร้าน นี่ร้านนี้มีปลาม้า ปลาม้าร้านนี้200นี่ อันนี้ซอย3นะคะ ซอย3ปลาช่อนก็มีนะคะแล้วก็ปลาสลิด อันนี้จะอยู่ซอย3ซอย3นะคะคุณผู้ชมร้านเนี้ยมีร้านเดียวนี่แหละแล้วคุณผู้ชมท่านใดมาเนี่ยก็ มาดูที่ซอย3อีกก็ได้นะคะลองหาดูซอยร้านนี้มีเพราะบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็มาก็เลือกดูเอา ถูกใจร้านไหนก็ซื้อได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะก็นั่นแหละ คือ มันจะมีอยู่ไม่กี่ร้านนะคุณผู้ชม แต่ว่าคุณผู้ชมมาสามชุกหรือมาสุพรรณเนี่ยก็อย่าพลาดนะคะ ปลาม้าจะเป็นปลาม้าสดปลาม้าแดดเดียวอะไรเงี้ย คุณผู้ชมก็ซื้อไปฝากเพื่อน ซื้อไปเก็บไว้ทานได้นะคะ นี่ก็ปลาสลิดนะคะคุณผู้ชม ปลาสลิดเยอะนะคะ ปลาม้าก็ต้องคอยดูบางวัน นี่ซอยหนึ่งซอยแรกเลยเดี๋ยวเราดูซิว่าซอยนี้มีไหมนะคะ นี่เห็นแวบๆนี่คุณผู้ชมร้านนี้ก็มีแต่ปลาสลิดนะคะ เนี่ย ปลาสลิดไม่มีปลาม้า ปลาม้าไม่มีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาก็บางวัน <laughs> อาจจะไม่ได้ปลาม้านะ <laughs> ป้าพรมาทำคลิปนี้นี่สำหรับ ตามหาปลาม้าแดดเดียวอย่างเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนคลิปเดินเที่ยวในตลาดร้อยปีไปดูคลิปก่อนๆที่ป้าพรทำได้นะคะคุณผู้ชมป้าพรทำเกี่ยวกับตลาดร้อยปีไว้หลายคลิปเหมือนกันนะคะร้านนี้ก็ปลาสลิดอีกแล้วนะคะปลาสลิดเยอะนะ บางวันมันจะไม่มีนะปลาม้า วันนี้วันอาทิตย์นะคะร้านนี้มีปลาม้านะคะร้านนี้180นะคะ แล้วก็มีปลาสลิดด้วยปลาสลิดประมาณ160 บาท นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะก็สำหรับคลิปตามล่าหาปลาม้าแดดเดียววันนี้คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วล่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่า อัปเดตมาให้รู้ว่าไม่ได้มีทุกวันนะคะปลาม้าส่วนปลาสลิดเนี่ยมีทุกวันนะปลาสลิดเนี่ยมีทุกวัน นะ นี่ครับแม่ค้ากำลังชั่งเลยนะปลาสลิด1 โลได้เป็น 10 ตัวเหมือนกันนะโลนึงเลยค่ะแม่ค้า
ค่ะเนี่ย
โอ้เนี่ย160 บาทได้เยอะนะคุณผู้ชม โอ้ได้เป็น10 ตัวเลยอ่ะคุณผู้ชมคะ ปลาม้านี่ประมาณตัวถึงโลไหม
ก็ไม่ถึงค่ะ100 กว่าบาท
อ๋อ ไซส์ก็ประมาณ100 กว่าบาทไซส์หนึ่งไม่ถึงโลนะคะคุณผู้ชมคะ
แต่ถ้ามีไซส์เนี่ยถ้าตัวเนี้ยอาจจะได้
อ๋อ ประมาณนี้คุณผู้ชมตามล่าหาปลาม้าแดดเดียวที่สามชุกตลาดร้อยปีคงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มาเที่ยวสามชุกตลาดร้อยปีนะคะถ้าคิดว่ามาให้ถึงตลาดสามชุกร้อยปีนั้นก็จะต้องซื้อปลาม้าแดดเดียวไปด้วยนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมคงต้องจบไปเพียงเท่านี้เจอกับป้าพรคลิปหน้าอ้ออย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ